ได้ก็ทำไม่ได้
ก็
เป็นประชาธิปไตยไม่ได้
คือตอนนี้นี่มันมันมันเขาก็รอกันอยู่นะอาจารย์
รออะไร
คือตอนนี้สังคมเนี่ยนะฮะในในในทุกภาคส่วนในผมฟังในเวทีหลายเวทีนะอาจารย์อย่างวันนี้ก็มีการเสวนาที่รัตนโกสินทร์
อืม น่าว่าไง
ก็พูดถึงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คือประเทศจะอยู่ต่อไปได้นะฮะ
อืม
จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ย
อืม
ก็โดยโดยการที่บวชวาระสาม เอาสองเก้าหนึ่งขึ้นมามีสสร
อืม
วันนี้ท่านคำนวณ
อืม
นะฮะที่เป็นอดีตสวที่สิงห์บุรีก็มาให้ความรู้อยู่เหมือนกันนะซึ่งตรงนี้นี่มัน
ครับ
ต้องต้องยอมรับแล้วครับว่าในภาคส่วนหลายๆภาคส่วนไม่ต้องพูดถึงในโซเชียลนะในโซเชียลนี่ไปไกลละ ถึงขนาดว่าอะไรก็เอาทั้งนั้นคือขอให้เองไปให้หมดแล้วกัน
อืม
นะครับแต่คราวนี้นี่สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นก็คือรัฐบาล
อืมรัฐบาล
ผลักไม่ไปเข็นไม่อยู่อะไรเงี้ยกลัวหรือเปล่า เรากลัวตรงนี้มากกว่าอาจารย์
รัฐบาลเนี่ย
ครับ
ผมว่าด้านหนึ่งก็ยังกลัวกลัวอยู่
กลัวกลัวกล้า
กลัวไม่คือกลัวกลัวยังวิเคราะห์ไม่ขาด
อืมครับผม
ว่าถ้าทำไปแล้วกลัวพวกอำมาตย์ จะเล่นงานทางกฎหมาย
ครับ
จะรัฐบาลจะล้ม คือคิดที่จะอยู่ในอำนาจได้ยาวไป
ครับ
ยาวไปถ้าทำอะไรไม่ได้อย่ายาว ยาวไปภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้คือยาวไปตายอ่ะยาวยิ่งเสื่อม
อืม
ต้องแก้รัฐธรรมนูญเสีย
ครับ
ปล่อยรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยจะทำลายรัฐบาล รัฐบาลทำอะไรไม่ได้เราอย่าโกหกตัวเอง
ครับ
จำนำข้าวเราก็กลัวเขาเราจึงถอยมาหมื่นสอง แล้วพอค้นความจริงก็กลับไปหมื่นห้าเออเขาจริง
ก็ก็ก็ตอนนี้นะฮะคือ
อืม
มันจะเป็นการสร้างภาพหรือเปล่าอาจารย์คือกรณีที่เมื่อวานเนี่ย
อืม
นะฮะพอท่านนิวัฒน์ธำรง
อืม
เข้ามานั่ง เสนาบดี พาณิชย์เรียบร้อยนี่ก็เข้าประชุม
อืม
วันนี้ก็ชาวนาก็มาให้กำลังใจซึ่งท่านยิ่งลักษณ์ลงไปรับดอกไม้เอง ตรงนี้ตรงนี้นี่ผม ทับใจผมนะฮะ
อืม
วันที่มาท้วง ใจผมวันนั้นอยากให้ท่านยิ่งลักษณ์ลงไปรับเรื่อง แล้ววันนี้ก็ไปรับเรื่องบอกว่าฉันทำแล้ว
อืม
นี่คือมุมการเมืองนะ ผมไม่ทราบว่าใครไปพล็อตเรื่องให้ท่านยิ่งลักษณ์ไม่ไปรับ เรื่องของชาวนา เสียโอกาสมากเลยผมผมเสียดายอาจารย์มันนั้น ตอนที่ชาวนามาร้องอ่ะเสียดายมากๆเลย ผมอยากจะให้ภาพมันเป็นอย่างนั้นว่านี่คือรัฐบาลของประชาชนเป็นรัฐบาลของชาวนา ท่านเดือดร้อนมาเราลงไปรับเรื่อง นะฮะพอเสร็จแล้ว เปลี่ยนปรับครม.เสร็จแก้ไขเอาคืนเท่าที่เก่า แต้มไม่ไปไหน แต้มในการที่จะหาเสียงมันไม่ไปไหน ผมยังเสียดายนี่ผมพูดตรงอาจารย์ผมเสียดายวันนั้นจริงๆนะฮะ
คือ ชาวนาไม่ต้องกลัวครับ
ครับ
รัฐบาลนี้ไม่ต้องกลัวชาวนากรรมกร ไม่ต้องกลัวชนชั้นรากหญ้า มีปัญหามาก็ต้องเรียกมา คุยกัน
ครับ
ตัวนายกเป็นที่รักของชนชั้นพวกนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
ไม่รู้จะไปกลัวทำไม แต่วันนั้นผมก็ไม่โทษหรอกครับ
ครับ
เพราะว่ามีพวกจัดกันมาทั้งนั้น
อืม
สสนำมา
ครับ
ยิ่งสสนำมาไม่น่าจะกลัว ควรออกไปรับไปคุยกับเขาแต่อาจจะติดธุระอะไร
ฮะ
แล้วแม่นิวัฒน์ธำรงบุญทงไพศาลอะไรเนี่ย ไม่ว่าใครมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ช่วงนี้ ก็ต้องขึ้นให้ชาวนากลับไปสู่มือหน้านั่นแหละ
ครับ มันต้องขึ้นก่อนนะคือกรณีของจำนำข้าวนี่ ไปไปมาตอนนี้ชักจะสาละ พรรคประชาธิปัตย์
มันมันจบแล้ว
พรรคประชาธิปัตย์ก็บอกยื่นข้อเสนอมาอีกแปดข้ออีก
เรื่องอะไร
นะครับแต่ไอ้ไอ้เรื่องไอ้จำนำข้าวเนี่ยคือพวกเขาเป็นเกมการเมือง ในละครหลอก <laughs> นี่สิ่งที่ประชาธิปัตย์มองทุกอย่างนี่เป็นมุมมองการเมืองหมดเลยจ้ะ จะเอาไอ้ท่าไหนครับเขาเอง
คือไม่ได้หลอกหรอกรัฐบาลเขาเกิดความหวั่นไหวเองอย่างนี้เราต้องยอมรับความจริง
นะฮะ อืม ครับ
ไม่มีใครหรอกที่จะเล่นเกมนี้ไปเพื่อหลอกพรรคประชาธิปัตย์หรือหลอกมวลชนชาวนาไม่มีใครหลอก
ครับ
แต่รัฐบาลอาจจะตื่นเต้นไปหน่อยหนึ่งเพราะถูกรุกหนักตอนนั้น
อืมฮะ
ก็รุกจากพวกประชาธิปัตย์นั่นแหละ
ครับ ก็เลยไม่รู้จะว่าไอ้ท่าไหน
อืม
แล้วเสร็จแล้วตัว ตัวรัฐมนตรี นะมานั่งเล่นก็เล่นงงๆตัวรัฐมนตรีช่วย ณัฐวุฒิใสยเกื้อไปช่วยนั่งตัวเองก็ไม่ได้รับเรื่องตรงนี้มามันก็เลยไปกันใหญ่จัน go so big เลยคือมันเอาคลิปคือทางพวกพวกฝ่ายประชาธิปัตย์เอาคลิปที่ เต้นเนี่ยตอบได้ไม่เคลียร์ โดยเขาไม่สนใจแล้ว เขาไม่สนใจเลย เอามาเล่นต่อเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเสียเกมการเมืองไป
แต่สิ่งที่ประชาธิปัตย์
ครับ
ไม่รู้ก็คือว่า
อืม
ให้ความสัมพันธ์ระหว่างชาวนากับรัฐบาลนั้น
ครับ
มันเป็นความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้ากว่ายุคประชาธิปัตย์
อืม
ซึ่งประชาธิปัตย์จะใช้แผนเก่าๆเนี่ย
ครับ
มา ทำลายความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้
อืม
เนี่ยเขาไม่คิดว่าสิ่งที่นโยบายที่ก้าวหน้าของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ กับชาวนาเนี่ย
ครับ
เราทำมาตั้งแต่สมัยนายกทักษิณเนี่ย
อืม
มันมีความสัมพันธ์กันแน่นหนากว่าที่ประชาธิปัตย์จะใช้ลูกไม้เก่าๆใช้วิชามารเก่าๆไปทำลายได้
ครับ ก็ตรงนี้นี่ คิดว่า คือคือฐานเสียงชาวนาตอนนี้นี่คิดว่า น่าจะ
เหมือนเดิมนะกลับไปแน่นนะ
เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ สิ่งที่อาจารย์อยากจะเพิ่มให้กับทางทางทางชาวนาเนี่ย คือซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะจะปรับปรับเพิ่มอะไรไหมอาจารย์
คือชาวนาเนี่ยในยุคนี้ในในช่วงนี้ถ้ายังพึ่งรัฐบาลได้อยู่คิดว่า
อืม
รัฐบาลยังตอบสนองได้อยู่
ครับ
โดย ไม่คิดที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองไม่ได้
อืม
อย่าลืมนะถ้าเมื่อถ้าหมดรัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลอื่นมาล่ะ
ใช่
เพราะนั้นจะใช้โอกาสนี้แหละสรุปเรียนแล้วก็พยายามจัดตั้งองค์กรชาวนาให้เข้มแข็ง
ครับ
แล้วองค์กรชาวนาต้องพึ่งตัวเองนะครับ
อืม
อย่าคิดหวังพึ่งรัฐบาลอยู่ไปเรื่อยๆ
ครับ ตรงนี้ฮะที่ที่ที่อยากจะเสริมอาจารย์นะครับว่า อะไรก็แล้วแต่ละคือหน่วยหน่วยองค์กรของ แต่ละแต่ละกลุ่มในประเทศเนี้ย มันประชาธิปไตยมันอยู่ด้วยความขัดแย้งฮะ คราวนี้ พ่อค้าเขามีพลังในการที่จะแสวงหาผลประโยชน์ของตัวเขาได้อยู่แล้ว แต่ชนชั้นที่อ่อนด้อยที่สุด ในสังคมเนี่ย ช่วงนี้มีจังหวะมีโอกาส ยืนฮะ ต้องยืนขึ้นมาเป็นตัวของตัวเอง ทวงสิทธิ์ตัวเองฮะ รัฐบาลทำตัวเป็นคนกลางทำแบบนี้ดีอยู่แล้ว ถ้ายืนตรงนี้ได้ทุกอย่างมันจะเสมอกัน นะครับ ชาวชาวไร่ชาวนามีจำนวนคนมากกว่า พ่อค้าผลประโยชน์มากกว่าแต่เมื่อเวลามาคุยกัน น้ำหนักต่างๆมันจะเวทซึ่งกันและกัน แล้วจะไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบซึ่งกันและกัน
คือพ่อค้าเนี่ยนะ
นะ ครับ
ไม่ว่าประเทศจะเป็นระบอบอะไรเขาก็อยู่ได้
ใช่ฮะ
เขาก็ร่ำรวย
ครับ
เผด็จการมาเขาก็รวย เขาไม่สนใจหรอก
ครับผม
แต่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเผด็จการมาลำบาก
ใช่ครับ
ตรงนี้แหละต้องไปพี่น้องประชาชนต้องพึ่งตัวเอง
อืมครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาคุยกันต่อในเบรกสองตอนนี้พักสักครู่ครับ
ค้นพบความมหัศจรรย์เติมเต็มความสวยและสุขภาพดีกับสุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุปรียา คืนความสาวชะลอความแก่ด้วยสารสกัดสมุนไพรนานาชนิดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุปรียาผลิตภัณฑ์ที่นานาชาติยอมรับกับผลลัพธ์ที่แตกต่างสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สอง แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง สอง
หลับลึก หลับสบาย ปลอดภัยจากภาวะการหยุดหายใจ ใช้ซีนอ ทางเลือกใหม่ที่ช่วยในการดูแล
ผมมั่นใจในซีนอ เพราะเป็นยาในตำรับ พระโอสถ พระนารายณ์ส่งเสริมอาชีพส่งเสริมคนไทยใช้ซีนอครับ
ขอบคุณซีนอที่ทำให้ครอบครัวฉันกลับมามีความสุขอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ
ขอบใจลูกๆที่เอาซีนอมาให้
สดชื่นทุกเช้าพร้อมทำงานด้วยซีนอ
ผมเลิกทรมานจากการหายใจไม่ออกในขณะนอนหลับแล้ว เพียงแค่เริ่มทานวันแรกของซีนอเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมมีความสุขมาก ต้องขอขอบคุณซีนอเป็นอย่างมากเลยครับ
หากว่า คุณอยากมีชีวิตยืนยาวก็หันมาใช้ซีนอตั้งแต่วันนี้ให้ซีนอช่วยดูแลคุณนะครับนอกจากจะทำให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วไม่ไหลตายไม่กรนและ หยุดหายใจไปทันทีทันควันก็จะทำให้คนข้างเคียงของคุณมีความสุขอีกด้วยครับนะครับสุขภาพเป็นสิ่งจำเป็นมากๆหันมาห่วงใยสุขภาพกัน
โลกปัจจุบันนี้ใครๆก็มีมือถือ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็ล้วนเห็นคนใช้มือถือกันอย่างขวักไขว่เพราะฉะนั้นแล้วท่านจะปล่อยให้โอกาสทำรายได้ดีๆหายไปได้อย่างไร พี เอ พี Channel ขอเสนอตู้เติมเงินออนไลน์ เติมง่ายเข้าไว ได้ทั้งเหรียญและแบงค์ง่ายๆนะคะ กับการสร้างรายได้เสริมให้แก่ครอบครัวท่าน หากท่านสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สาม แปด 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 เจ็ด
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยครับ วันนี้ครับสถานีเอเชียอัปเดตสถานีเพื่อประชาชนครับผนึกกำลังนะครับกับนะครับทีวีฝ่ายประชาธิปไตยนำโดยนะครับเอเชียอัปเดต ดี เอ็น เอ็น Channel พี แอนด์ พี
สวัสดีครับ ก็ในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มศิลปินเพลงใกล้ครับ ก็เห็นความสำคัญว่าการต่อสู้ของเราเหน็ดเหนื่อยล้มป่วยครับเข้าใจครับเพราะฉะนั้นกลุ่มศิลปินเพลงไพร่ทั้งหมด ยืนยันว่าจะมาร่วมงาน เพื่อนช่วยเพื่อนแบ่งไปทิ้งกันครับเพื่อจะหาเงินสมทบทุนช่วยคุณเจี๊ยบเซเลนเดอร์นะครับในวันที่สาม สามโมงเย็นถึงสามทุ่มครับถ่ายทอดสดนะครับอย่าลืมนะครับ
ครับ ครับงานนี้พบกับมูลนิธิบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนำโดยท่านวิชิตปังศรีตระกูลนะครับงานนี้ห้ามพลาด
งานนี้ห้ามพลาด
คุณเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้ไหม ฟันผุ หินปูน เลือดออกตามไรฟัน กลิ่นปาก หากท่านประสบกับปัญหาเหล่านี้ มองมาทางนี้ จาเป่ากรุ๊ปขอเสนอ ยาสีฟันสมุนไพรจาเป่า มีส่วนผสมของสมุนไพรนานาชนิด สามารถรักษาฟันท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงปรับ
ช่วงที่สองของรายการนะครับช่วงนี้เดี๋ยวผมขอจับ แจกเสื้อก่อนอาจารย์อ่ะอาจารย์เบอร์เบอร์หนึ่งนะเบอร์สองเบอร์ก็ได้อาจารย์จับไปเถอะนะฮะ
มาเบอร์เบอร์เดียว
นะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะแจกเสื้อ นะครับคุณเกิดวันนี้ไม่มาแต่ว่าภารกิจยังอยู่ นะครับก็นะฮะอันนี้ สามสองหนึ่งสองนะครับตอนนี้เบอร์หนึ่งละ แล้วก็
เก้าสามแปดศูนย์
ครับแล้วก็เจ็ดศูนย์ห้าแปดนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้คุณเกริกนะตรงนี้นี่คิดว่าคงไม่มีปัญหา นะก็ยังไงยังไงก็ คิดถึงผ่าแหลกถือว่าเป็น souvenir เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
เป็นของที่ระลึกเอาไว้ไป ใส่อวดใครก็ได้ <laughs> นะครับเอาละฮะตรงนี้นี่ก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยนะฮะก็ต้องรออาจารย์ เดือนกรกฎาคมนี้คงจะไม่มีอะไรมั้ง
ก็ไม่แน่เนี่ยมัน
ยังไงอาจารย์จะมีอะไรไหมเดือนเดือนกรกฎาคม
คือยังไว้วางใจไม่ได้
ปฏิทินมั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 นมีอะไรไหมฮะอาจารย์ประเทศไทย
มัน
ปกติ
แต่ยัง
ปฏิทินการเมือง
ไม่เปิดประชุมใช่ไหม
ยังยังฮะสิงหาสิงหา
ยัง มันก็ น่าจะเคลื่อนไหวด้านกฎหมายอย่างเดียว
อืม แล้วก็ตอนนี้ไอ้ตุลาการศาลมันเงียบเลยอาจารย์
เงียบ
เงียบกิ๊บเลยแต่วันนี้มีมีโผล่มาอีกคน
เออใคร
อีกหน่วยงานหนึ่งนะท่านผู้ชมอาจารย์นะ
อืม
กรรมการสิทธิ์
เออว่า
อยู่ๆเนี่ยนะอาจารย์ไอ้ไอ้วันนี้นายแพทย์นิรันดร์
อืม
นะกรรมการสิทธิ์เนี่ย ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับไอ้กรณีคดีของเอกยุทธเนี่ย
อืม
มันไปเข้ากรรมการสิทธิ์ได้อย่างไรคนนายเอกยุทธตายคนเดียวเนี่ย กรรมการสิทธิ์เอาเป็นเรื่องเป็นราวเรียกเชิญตำรวจทั้งหมด นะฮะที่ที่ที่ชันสูตรไต่สวนแล้วเนี่ยเอาเข้ามาที่กรรมการสิทธิ์แล้วก็บอกว่าสรุป คำให้การหลักฐานกับคำสอบสวนไม่ตรงกัน กลายเป็นเรื่องการเมืองไปแล้วอาจารย์
อืม
คดีของนายเอกยุทธนี่กลายเป็นการเมืองไปเรียบร้อยแล้ว จากผลของกรรมการสิทธิ์ที่ต้องการจะให้มันเป็นการเมือง ทำไมทำไมเขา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 เล่นกันอย่างนี้อาจารย์
คือมันก็จับได้ถ้าไปจับโมของอย่างนั้นให้การมันก็กลับไปกลับมาไม่ตรงกันได้
ครับ
ก็แล้วแต่มันจะทำไม่มีอะไรเล่นเนี่ยก็มาเล่นกรรมการสิทธิ์นี่กรรมการสิทธิ์นี่ยังมีไอ้คนชื่ออมรานอยู่เหมือนกัน
นะใช่ฮะอันนั้นอันนั้นเป็นเป็นประธานกรรมสิทธิ์อ่าในแพทย์นิรันดร์ก็ใช่อยู่แล้ว
อันนี้มันพวกเสื้อเหลือง ไม่ไม่ทั้งแก๊งกันนะ
ทั้ง <laughs> คือทำไมเขาจะจะจะให้คือตอนนี้ผมเข้าใจว่ากรรมการสิทธิ์นะอาจารย์ผมเข้าใจ